วิริยะก้าวหน้าในการประคองรากฐานมั่นคง บ่มเพาะคุณธรรม จะบริหารงานธรรมของสถานธรรม และฉุดช่วยคนส่งเสริมคนได้อย่างไร จุดประสงค์บท การบำเพ็ญในยุคไปหยาง ถือการฉุดช่วยส่งเสริมคน เป็นสำคัญ ซึ่งสถานธรรมเป็นหน่วยงานพื้นฐานที่สุดในการบริหารผลักดันงานธรรม แล้วจะทำอย่างไรที่จะให้สถานธรรมเกิดประโยชน์ได้ นั้นก็เป็นหน้าที่ของถันจู นอกจากนี้เจียงซือ เจียงเหวียน และพุทธบริกรทั้งหลาย ก็ต้องให้การหนุนช่วยถันจู เช่นนี้ ภาระหน้าที่ของตนจึงจะสมบูรณ์ได้ คำนำ สถานธรรมคือเรือธรรมของการปรกโปรดฉุดช่วยเวไนย การปกโปรดในยุคไปหยางอาศัยสถานธรรมมาจัดกิจกรรมงานธรรม ผูกบุญสัมพันธ์อย่างกว้างขวาง ฉุดช่วยเวไนยกราบขอรับวิถีธรรม อีกทั้งศึกษาธรรม บำเพ็ญธรรม อัฏฐาธรรม ปฏิบัติงานธรรมและดำเนินธรรม ก็เหมือนกับเรือธรรมลำหนึ่ง นำเวไนยข้ามฝั่งสู่ ฝั่งนิรวาน บรรยากาศในสถานธรรมหากมีความวิสุทธิสงบและสง่างาม ก็สามารถโน้มนำจิตใจผู้คนได้ ด้วยเหตุนี้การวางแผนงานของสถานธรรมหากมีระบบระเบียบก็จะดำเนินธรรมกิจได้อย่างยาวนาน ถันจูคือผู้คุมหางเรือของเรือ คือกัปตันเรือ ถันจู เป็นทั้งผู้คุมหางเสือ และเป็นหน่วยกู้ชีพ ต้องมีความตั้งใจและความสามัคคีขอไปผม ความสามารถนะผมที่จะช่วยอาวุโสในการดำเนินงานใหญ่ของการปรกโปรด ไม่ใช่บำเพ็ญเฉพาะตนเท่านั้น จะตั้งสถานธรรมขึ้นแล้วก็ต้องมีจัดพิธีถ่ายทอดธรรม ฉุดช่วยคน หากไม่มีญาติธรรมนั้นก็จะกลายเป็น เรือล่างว่างเปล่าไป ในขณะที่ถันจู่ผลักดันบริหารงานธรรมของสถานธรรม หากไม่มีทัศนคติที่ถูกต้อง หรือขาดความตั้งใจ เรือธรรมก็ไม่อาจลุ่งหน้าได้ หรือตกอยู่ในอันตราย เพราะนอกลู่เส้นทางไป ด้วยเหตุนี้จึงควรพิจารณาใคร่ครวญดูว่า จะทำหน้าที่และบทบาทของถันจู่ที่ดีได้อย่างไร จะทำหน้าที่ของถันจู่ให้ดีได้อย่างไร จะต้องมีความเข้าใจกระจ่างอย่างกระจ่างชัด อีกทั้งดำเนินปฏิบัติ จริยพุทธระเบียบต่างๆในสถานธรรม และข้อปลีกย่อย ในการปฏิบัติงานธรรม พุทธระเบียบ เสมือนดั่งบันไดสำหรับไต่เต้าคืนสู่แดนสวง และเป็นศีลวินัยแห่งการบำเพ็ญเป็นพุทธะ จึงต้องสำเร็จ ดำเนินนะผมดำเนินปฏิบัติตามด้วยจริยะระเบียบคือการกิริยาท่าทีที่แสดงออกมานะครับผมไม่ว่าจะเป็นการกราบไหว้หรือการดำเนินชั้นต่างๆนะครับล้วนต้องให้ความถูกต้องเหมาะสมและพอเหมาะพอควรโดยเฉพาะอย่างยิ่งรายละเอียดข้อปลีกย่อยในการปฏิบัติงาน มักจะละเลยกันง่ายหากถึงขั้นร้ายแรงก็จะส่งผลกระทบอย่างมากด้วยเหตุนี้จะประมาทปล่อยปละละเลยไม่ได้ ต้อนรับขับสู้ด้วยความปิติยินดีสถานธรรมเป็นที่พึ่งทางใจของเวไนยดังนั้นเป็นฐานจูจะต้องมีความปิติยินดีต้อนรับขับสู้ ญาติธรรมให้ทุกคนมาเยือนเหมือนได้กลับมาบ้านของตน เช่นนี้แล้วเวไนยจึงได้รับการส่งเสริมงานธรรมของสถานธรรมจึงแผ่ขยายออกไปได้ นำพาเวไนยด้วยหลักสัจธรรมไม่ลืมที่จะสำนึกตอบแทนพระคุณฐานจูจะต้องเป็นเหมือนดั่งนิรมานกายของพระโพธิสัตว์เหมือนญาติธรรมกลับมาสถานธรรมไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กเรื่องใหญ่ในสถานธรรมจริยพุทธระเบียบหลักธรรมพื้นฐานเหล่านี้ล้วนต้องมีความทุ่มเทใจ พร่ำสอนชี้นำญาติธรรมอย่างเต็มที่ไม่ว่าญาติธรรมจะกลับมากี่คนก็ต้องให้การสั่งสอนนะผมนำพาอย่าได้พลาดโอกาสไปหากเจอญาติธรรมที่มีทัศนคติไม่ถูกต้องต้องใช้หลักสัจธรรมมาชี้นำ อย่าได้นำสู่เข้าสู่นะผมเข้าสู่ลัทธิข้างเคียงหรือพาไปยึดติดในรูปลักษณ์เป็นอันขาดรู้จักประกาศบารมีคุณอยู่เสมอเพื่อโน้มนำให้ญาติธรรมรู้จักองค์ธรรมมารดาพระบรรพจารย์พระธรรมจารย์พระธรรมจารินีนักธรรม เฉียนเหยินและนักธรรมอาวุโสไม่ลืมที่จะสำนึกพระคุณตอบแทนพระคุณปฏิบัติตามหลักคุณสัมพันธ์ในอาณาจักรธรรม สร้างสรรค์อาณาจักรธรรมที่มีคุณภาพธรรมอาวุธในอาณาจักรธรรมมีคุณสัมพันธ์ระหว่างอาวุโสกับผู้น้อยไม่ว่าจะมีธรรมอาวุธอะไรล้วนอาศัยพระองค์การฟ้าของพระบรรพจารย์และพระธรรมจารินี มาปฏิบัติงานธรรมซึ่งไม่มีการแบ่งแยกว่าธรรมอาวุธใดสูงหรือต่ำแต่ในขณะที่ปฏิบัติงานธรรมก็ควรดำเนินตามหลักคุณสัมพันธ์ในอาณาจักรธรรมสำรวมรักษาขอบเขตระหว่างอาวุโสกับผู้น้อยอีกทั้งอย่าได้มีความ ลังเลสงสัย ไม่อาจตัดสินใจได้ทำให้ต่างคนต่างทำ ยิ่งไปกว่านั้นอาจทำให้อาณาจักรธรรมเกิดความแตกแยกได้ พระอาจารย์เมตตาว่า หากไม่สามารถส่งเสริมคุณสัมพันธ์ในอาณาจักรธรรม อาณาจักรธรรมก็จะวุ่นวาย ดังนั้น หากดำเนินหลักคุณสัมพันธ์ในอาณาจักรธรรมได้ดี อาณาจักรธรรมก็จะยิ่งมั่นคง สถานธรรมจัดตั้งขึ้นเป็นเพราะทันจู่มีปณิธาน จึงต้องสานต่อปณิธานของเหล่าพุทธโพธิสัตว์ และจุดประกายชีวิตปัญญาญาณของมวลเวไนย เช่นวิสุทธิภูมิสร้างขึ้นจากความเมตตามหากรุณา และแรงปณิธานของพระพุทธะ ดังนั้นสถานธรรมจึงไม่ใช่ทรัพย์สินสมบัติส่วนตัวของใคร อย่าได้ตีกรอบตนเองไม่พัฒนาก้าวหน้าหรือตั้งตนเป็นใหญ่ ผู้เป็นฐานจู่จะต้องมีจิตใจที่กว้างขวาง มั่นคงยั่งยืน หมั่นเชื้อเชิญ เรียกว่านักธรรมอาวุโสนะผมไปเยี่ยมเยียนและชี้แนะบ่อยๆนะครับ ผู้ที่มาร่วมปฏิบัติงานธรรมในสถานธรรม ทำการใดควรมีความเห็นใจพ้องต้องกัน ไม่ทำผิดระเบียบแบบแผน กายใจวิสุทธิ์ผ่องแผ้วมีจริยามารยาทไม่กล้าทำเลยเถิด หากทำได้เช่นนี้จึงจะเป็นอาณาจักรธรรมที่มีคุณภาพ ในสภาพแวดล้อมเช่นนี้แล้ว ไม่มีใครเอาแต่ใจตน ไม่เบียดบังของส่วนรวมมาเอื้อประโยชน์ส่วนตน ทุกคนใฝ่ใจในการบำเพ็ญ มีปณิธานที่จะสร้างเป็นพุทธะและดำเนินกันอย่างจริงแท้ 3. จะบริหารงานธรรมของสถานธรรมได้อย่างไร ประชุมวางแผนงานของสถานธรรม พระอาจารย์เมตตาว่าพืชพันธุ์ธัญญาหารบนพื้นแผ่นดินที่ฟ้าประทานให้ เพียงคนเดียวไม่อาจกินหมดได้ วิถีธรรมที่ฟ้าเมตตาปกโปรด เพียงคนเดียวก็ไม่อาจแผ่ประกาศไปได้ทั่วทุกที่ได้ จึงต้องอาศัยทุกคนมาร่วมกันลุล่วงธรรมกิจ ลำพังตัวคนเดียวไม่อาจลุล่วงได้ การผลักดันงานธรรมของสถานธรรมก็ไม่อาจอาศัยคนคนเดียว จะต้องผนึกพลังของทุกคนร่วมแรงร่วมใจในการขับเคลื่อนเรือธรรมลำนี้ ทันจูจะต้องมีความสามารถในการเป็นจุดศูนย์กลางใจของผู้คน เหมือนดั่งการบริหารงานของบริษัท มีแผน มีเป้าหมาย มีวิธีการอีกทั้งนัดหมายมาประชุมวางแผนงานทำเป็นประจำตามกำหนดเวลา โดยมีทันจูและบุคลากรที่มีใจร่วมผลักดันงานธรรมมาร่วมประชุมด้วยกัน อาศัยการรวมปรึกษาหารือกันนะผม นี้ให้ทุกคนมีความเห็นพ้องต้องกัน อีกทั้งปลูกฝังบุคลากรและกระชับความสัมพันธภาพทางธรรมให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น ก่อนการประชุมบุคลากรหลักๆนัดหมายเข้าประชุมล่วงหน้า เพื่อหาเรียกว่าเพื่อปรึกษาหารือกัน กำหนดประเด็นการประชุม จากนั้นก็ ส่งให้ผู้ที่ร่วมงานประชุมก่อนเพื่อพิจารณา ก่อนการประชุม ขณะที่ดำเนินการประชุมควรตั้งจิตตั้งใจรวมวิเคราะห์หารือกันอย่าง สมัครสมานกลมเกลียว หารือกันไปตามเรื่องตามราว เนื้อหาอย่าได้วิพากษ์วิจารณ์หรือติฉินนินทา หลังจบการประชุมควรสรุปเนื้อหาการประชุม รายงานให้อาวุโสทราบ หากมีเรื่องใดที่ต้องขอคำชี้แนะจากอาวุโส ก็เรียนเชิญอาวุโส ช่วยตักเตือนนะผมตัดสินใจประมาณนี้นะผม เมื่อลงมิติแล้ว ก็ร่วมดำเนินปฏิบัติตามมิใช่ว่ามีมิติเห็นชอบแล้วไม่ไปดำเนิน เนื้อหาของการประชุมวางแผนงานธรรมกิจงานธรรมกำหนดเป้าหมายรายงานสถานการณ์ของการส่งเสริมธรรมให้ทุกคนในที่ประชุมฟังกำหนดแผน งานการฉุดช่วยคนส่งเสริมคนในยามปกติ อีกทั้งวางแผน งานจัดชั้นและธรรมกิจต่างๆ วันเวลาของพิธีถ่ายทอดธรรมและการออกไปฉุดช่วยคนให้กำหนดขึ้นมาก่อน หลังจากนั้นก็แบ่งกลุ่มเป็น แบ่งกลุ่มนะผมเพื่อไปดำเนินการแต่ละกลุ่มงานนะผมที่ดีที่สุดในกิจกรรมของงานธรรมสามารถกำหนดเป้าหมายที่เป็นรูปธรรมขึ้นมาได้ เช่น ปีนี้คาดว่าจะช่วยคนมารับวิถีธรรมกี่คน จะส่งเสริมผู้ที่รับวิถีธรรมแล้วเข้าชั้น 3 วันกี่คนเป็นต้น จัดสรรหน้าที่บุคลากรในสถานธรรมล้วนต้องมีจิตใจที่ร่วมปฏิบัติในการศึกษาเรียนรู้จากการปฏิบัติสำหรับงานในสถานธรรม สามารถลองฝึกหัดทำได้และช่วยผลักดันได้ ไม่ว่าจะเป็นจริยพิธี การถ่ายทอดธรรม การต้อนรับดูแลญาติธรรม เก็บกวาดทำความสะอาดในสถานธรรม หุงหาอาหารปอกผลไม้ต่างๆนานา งานต่างๆเหล่านี้สามารถเข้าไปมีส่วนร่วมได้ หวังว่าทุกคนจะมีความสามารถในการปฏิบัติงานของสถานธรรมได้ทุกอย่าง แบ่งหน้าที่กันแล้วอย่างชัดเจน โดยให้เหมาะสมกับบุคคล งานและสถานที่นะผม ฐานจูดต้องมีไหวพริบนะครับผม ปฏิทาน ปริยาน ในการจัดแบ่งงานนะครับผม กิจกรรมงานธรรม การฉุดช่วยคนและพิธีการถ่ายทอด การฉุดช่วยคนก็คือการทำให้ผู้ที่ยังไม่รู้จักบำเพ็ญปฏิบัติธรรมมาร่วมบำเพ็ญปฏิบัติด้วยกัน การฉุดช่วยคนและจัดพิธีถ่ายทอดธรรม เป็นงานหลักของงานในสถานธรรม พระอาจารย์เมตตาว่าอานิสงส์สูงสุดของการได้ให้ทานนั้นก็คือการฉุดช่วยคนส่งเสริมคน การฉุดช่วยคนไม่มีวิธีการที่ตายตัว ขอเพียงให้เหมาะสมกับเวไนยล้วนเป็นวิธีที่ดีที่สุด สี่เคล็ดลับในการฉุดช่วยคนของพระโพธิสัตว์หลิงหัว คือคล่องแคล่วว่องไวเหมือนกระต่าย อดทนรับการถูก เยอะหยันนะผมเยอะหยันถากถางประมาณนี้นะครับผมจิตใจกว้างขวางดั่งอุปราช ใจกล้าดั่งยอด วีรชนนะครับผมล้วนเป็นธรรมอันวิเศษ พวกเราต้องรู้จักรักษาโอกาสที่จะต้องที่ได้ผูกบุญสัมพันธ์กับเวไนยกล้าที่จะเอ่ยปากพูดนะผม เหอเซียนกู้ต้าเซียนเมตตาว่า มนุษย์มีปณิธานอันดีงาม ฟ้าย่อมช่วยหนุนส่งเราพุทธโพธิสัตว์ล้วนช่วยหนุนนำ กลัวที่สุดก็คือตัวเองไม่กล้าเอ่ยปากฉุดช่วยเวไนย การฉุดช่วยคน คืองานที่สมควรทำ อย่าได้มีใจที่ห่วงได้ห่วงเสีย หากได้เจอเพื่อนที่คุยกันถูกคอ ขอเบอร์โทรศัพท์ไว้ หาโอกาสหารือและส่งเสริมเขา การไป มาหาสู่กันระหว่างเพื่อนพ้องนะครับผม นอกจากจะคุยเรื่องธรรมและแนะนำเกี่ยวกับสารธรรมแล้ว ยังต้องคอยสังเกตอุปนิสัยและ เรียกว่าความประพฤติของเขาด้วย อย่าได้ละโมบในโลภบุญกุศล และฉุดช่วยคนมาส่งเดช เหตุปัจจัยในการบำเพ็ญปฏิบัติของแต่ละคนไม่เหมือนกัน อย่าได้รีบร้อนจนเกินไป หากมีส่วนใดที่ยังไม่เข้าใจกระจ่างชัด ต้องหมั่นขอคำชี้แนะจากนักธรรมอาวุโส ในขณะที่ฉุดช่วยคนและปฏิบัติงานธรรม อย่าได้ลืมการบำเพ็ญจิตตน แก้ไขปรับปรุงวิสัย นิสัยนะผม นิสัยความเคยชินและอารมณ์ที่ไม่ดีในยามปกติ ให้คิดดี พูดดี ทำดี ไม่ว่าเรื่องใด ล้วนสามารถ ปฏิบัติตนอยู่ในธรรมได้ เมื่อเวไนยเข้าใจถึงความสูงส่งล้ำค่าแห่งธรรมแล้ว จึงจะเข้ามาร่วมบำเพ็ญปฏิบัติงานธรรมด้วยกันได้ พระอาจารย์เมตตาว่าจะฉุดช่วยผู้คนก็ต้องเปลี่ยนแปลงแก้ไขตนเองก่อน หากมีนิสัยอารมณ์ที่เคยชินที่ไม่ดีอยู่มากมาย คนที่อยู่รอบข้างก็ไม่อาจได้รับการกล่อมเกลาและแปรเปลี่ยนได้ ส่งเสริมเยี่ยมเยียนที่บ้าน จะส่งพุทธะก็ต้องให้ส่งถึงฝั่งนิรมาน เมื่อญาติธรรมได้รับวิถีธรรมแล้วก็ให้การส่งเสริมพวกเขาจนเข้าใจในหลักธรรม รู้จักบำเพ็ญปฏิบัติธรรม ตลอดจนถึง ร่วมกันแบกรับธรรมกิจ ครอบครัวพระศรีอานในท่ามกลางการส่งเสริม ต้องคอยนำพา หลักธรรม โดยมีพื้นฐานไว้เนื้อหา เชื่อใจและทนุถนอมกัน รักทนุถนอมกัน หากไม่แล้วก็กลายเป็นการ สั่งสอนที่เย็นชาไร้ความรู้สึกนั่นเอง ต้องเป็นญาติธรรม ต้องเป็นมิตรกับญาติธรรม ให้ความห่วงใยเอาใจใส่เหมือนดั่งคนในครอบครัวเดียวกัน สามารถไปเยี่ยมเยียนที่บ้านเขา ให้ความเอาใจใส่ต่อสภาพความเป็นอยู่และคนในครอบครัวของเขา อีกทั้งหาโอกาสฉุดช่วยคนในครอบครัวของเขามารับวิถีธรรมได้ เมื่อค้นพบข้อดีหรือจุดเด่นของญาติธรรม ควรเสนอแนะให้นักธรรมอาวุโสได้รู้จัก เพื่อให้เขามีโอกาสได้สร้างบุญกุศลร่วมงานธรรม การส่งเสริมญาติธรรมที่บ้านมีข้อเสนอต่อไปนี้ ก่อนไปเยี่ยมเยียนญาติธรรมที่บ้าน มันติดต่อเอาใจใส่สร้างสัมพันธ์ที่ดี เมื่อถึงบ้านญาติธรรม ขณะพูดคุยกันควรตั้งใจฟัง อีกทั้งมีทักษะในการส่งเสริมเขา หากญาติธรรมพบอุปสรรคในการบำเพ็ญปฏิบัติธรรม เราควรแนะนำวิธีคลี่คลายปัญหา หากญาติธรรมบังเกิดจิตศรัทธา เราก็ต้องส่งเสริมเขาให้มีใจธรรมที่มั่นคงและก้าวหน้าขึ้นได้ ก่อนที่จะออกไปส่งเสริมญาติธรรม ดีที่สุดควรกราบพระด้วยความเคารพศรัทธา วอนขอฟ้าเบื้องบนโปรดเมตตาคอยปกปักคุ้มครองและช่วยหนุนช่วย หากเชิญอาวุโสไปส่งเสริมด้วยกัน จะต้องรายงานสถานการณ์ของญาติธรรมเท่านั้นให้อาวุโสทราบอย่างชัดเจน จึงจะเกิดผลดีที่สุด ขณะไปเยี่ยมเยียนที่บ้านอาจนำพระโอวาทหรือเพลงโอวาทไปร่วมศึกษาด้วยกัน หรือหาโอกาสอำนวยก็สามารถจัดชั้นศึกษาย่อยของครอบครัวเพื่อศึกษาหนังสือธรรมะ ให้ทุกคนในครอบครัวเข้าใจหลักธรรม หลังจากไปเยี่ยมเยียนมาแล้ว ให้ทำการบันทึกส่งเสริมได้แก่ บันทึกสถานการณ์ของญาติธรรม บันทึกการเข้าชั้นหรือร่วมกิจกรรมต่างๆ และการเข้าชั้นปฏิบัติงานธรรม การส่งเสริมญาติธรรมเป็นเรื่องใหญ่ ทันจู่เป็นตัวแทนของเซียนพุทธะและนักธรรมอาวุโสในการส่งเสริมญาติธรรม ให้เข้าใจหลักธรรม จึงควรสำรวมระวังวาจาและการกระทำของตน แต่งกายให้สุภาพเรียบร้อย มีท่าทีอ่อนน้อมถ่อมตน การพูดคุยสนทนาอย่าได้ถกเถียงโต้แย้งกัน หรือวิพากษ์วิจารณ์กัน อย่าคุยถึงประเด็นที่ ล่อแหลมแล้วทึกทัก เอาเองเกี่ยวกับด้านศาสนาหรือการเมือง ควรให้ความห่วงใยเข้าอกเข้าใจญาติธรรม สำรวมวาจาและการกระทำ อีกทั้งติดต่อล่วงหน้าก่อนไปเยี่ยมเยียน พยายามอย่าไปแบบกะทันหัน นั้นเป็นการรบกวนเขา จัดชั้นหรือกิจกรรมต่างๆ ญาติธรรมไม่สามารถกระจ่างชัดในหลักธรรม การบำเพ็ญปฏิบัติจะรักษาความมั่นคงยั่งยืนไว้ไม่ง่าย ไม่อาจให้เกิดอุปสรรคได้โดยไม่จำเป็น ดังนั้นจึงต้องจัดชั้นอยู่เสมอเพื่อปลูกฝังให้ญาติธรรมเกิดความเข้าใจในหลักสัจธรรม การจัดชั้นสามารถจัดได้ตามลำดับ และเหตุปัจจัยของญาติธรรม โดยสามารถแบ่งเป็นชั้นที่จัดขึ้นเป็นประจำและกิจกรรมที่จัดตามเทศกาล หัวข้อของชั้นที่จัดขึ้นเป็นประจำ ต้องมีความเกี่ยวเนื่องเชื่อมโยงกัน โดยมีหลักสูตร ให้ศึกษาไปตามลำดับขั้นตอน จัดชั้นบรรยายอย่างมีระบบ หลังจาก เริ่มจัดชั้นแล้ว ต้องดำเนินอย่างเสมอต้นเสมอปลาย จะทำอย่างฉาบฉวยแบบผักชีโรยหน้าไม่ได้ ทุกครั้งที่ญาติธรรมเข้าชั้น ล้วนได้รับผล เกี่ยว กลับไป กิจกรรมที่จัดตามเทศกาลสามารถจัดขึ้นตามคุณลักษณะวิเศษของญาติธรรมในสถานธรรมนั้นๆ ชั้นที่จัดขึ้นเป็นประจำได้แก่ จัดชั้นวันพระหรือวันพระจีน อาศัยชั้นนี้ส่งเสริมญาติธรรมใหม่ มาศึกษากินเจฝึกฝนจริยพุทธระเบียบ ชั้นศึกษาธรรม เหวียนจิ้วปัน สำหรับญาติธรรมใหม่ อธิบายเกี่ยวกับหลักธรรมพื้นฐาน จัดชั้นศึกษาธรรมะตูซูฮุ่ย สำหรับญาติธรรมที่ไม่สามารถเข้าร่วมชั้นศึกษาธรรมได้ หรือมีความรู้ความสามารถในระดับพิเศษ สามารถจัดชั้นนี้มาส่งเสริมได้ รูปแบบการจัดชั้นไม่เข้มงวดเกินไป ค่อนข้างผ่อนคลาย อีกทั้งยังสามารถแลกเปลี่ยนความคิดเห็นต่อกันได้ ชั้นอื่นๆ จัดชั้นชังชิงปัน ผู้สูงวัย ฉือฉิงปัน วัยรุ่น เต้าอีปัน หรือตู้จิงปัน เด็กๆท่องคัมภีร์ พ่อแม่ลูกร่วมศึกษาคัมภีร์ จัดได้โดยอิงตามสถานการณ์ของญาติธรรมในสถานธรรมนั้นๆ กิจกรรมตามเทศกาล กิจกรรมการเฉลิมฉลองในเทศกาล เทศกาลวันแม่ กิจกรรมงานสำนึกคุณในวันไหว้พระจันทร์ งานเคารพ คนชรา งานเฉลิมครบรอบการเปิดสถานธรรม งานกราบไหว้ในวันเทศกาล ร่วมกับไหว้วันตรุษจีนนะครับผม กิจกรรมนอกสถานที่ ทัศนศึกษานอกสถานที่ จัดทำข้อมูลของญาติธรรม การบำเพ็ญปฏิบัติของญาติธรรมในสถานธรรม ดีที่สุดควรจัดทำข้อมูลไว้ เพื่อสะดวกในการดูแลและติดตามส่งเสริมเช่น วันเวลาที่รับธรรมะ ข้อมูลในการเข้าชั้น ประชุมธรรม วันตั้งปณิธานชิงโข วันที่รับพระองค์การฟ้าในธรรมวุฒิต่างๆ เป็นต้น ล้วนต้องบันทึกไว้ สรุปนำพาด้วยปัญญา ขับพายนาวาธรรมอย่างมั่นคง บริหารผลักดันงานธรรมให้มั่นคงด้วยปัญญา พระธรรมาจารย์เมตตาว่า สามัญชนดำเนิน อริยกิจ อดีตการไม่เคยมีมา ทันจูและบุคลากร คือผู้ที่น้อมรับธรรมกิจ ภารกิจจากฟ้าเบื้องบนมาโปรดฉุดช่วยเวไนย เหตุปัจจัยนั้นมิใช่ความ บังเอิญ ดังนั้นทันจูจึงต้องมีปัญญามานำพาญาติธรรมให้มีทัศนคติที่ถูกต้อง ในการบำเพ็ญปฏิบัติธรรม เช่นนี้จึงจะเป็นผู้คุมหางเสือที่ดี ขับเคลื่อนเรือธรรม นำพาเวไนยมุ่งหน้าสู่ อนุตตรภูมิด้วยกัน เข้าใจชัดเจน เข้าใจชัดในธรรมกิจ ในภารกิจ ให้ทุกคน ให้ทุกครอบครัวบังเกิดพุทธา พระอาจารย์เมตตาว่าพวกเราธรรมทูตยุคปายหยาง ล้วนมีปณิธานการดำเนินที่ล้ำลึกและยาวไกล เฉกเช่นเดียวกันกับพระโพธิสัตว์ เป็นนิรมานกายของพระโพธิสัตว์ในโลกา พระโพธิสัตว์นั้นไม่ใช่นั่งอยู่บนโต๊ะพระให้ทุกคนกราบไหว้ แต่ใช้สองเท้าดำเนิน ใช้สองเท้านะผมสองเท้าดำเนินออกมา ทุ่มเทใจเจริญปณิธาน สงเคราะห์ชาวโลกฉุดช่วยเวไนย เป็นยอดเมธีแห่งยุคปลายหยาง พึงตระหนักถึงภารกิจอันยิ่งใหญ่ของตนเอง เป็นฐานจู่ต้องรู้จักวางแผน งานธรรมในสถานธรรมให้ดี และไม่ลืมปณิธานอันยิ่งใหญ่ที่จะกล่อมเกลาให้ทุกครอบครัวนะผมบังเกิดพุทธาได้นะผมก็บทที่ 7 ก็จบเสร็จสิ้นแล้ว เดี๋ยวเราจะต่อบทที่ 8 กันนะครับผมก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับพี่ๆทุกท่าน หากข้าพเจ้า เอ่ยพระนาม ทำให้พี่ๆทุกท่านฟังแล้วเกิดความไม่เข้าใจไม่กระจ่างแจ้ง กราบวิงวอนบรมครูครูบาอาจารย์ทุกพระองค์โปรดเมตตาประทานภัยเสริมเติมปัญญากับตัวข้าพเจ้า และพี่ๆทุกท่านฟังแล้วเกิดความกระจ่างแจ้ง ขอบพระคุณมากนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ